ราสิเดี๋ยว y o u t น b รหัสของเราเองทุกทีเนี่ยเขาเขาจะว่พอเราทำพอไม่ทำก็ติเหนียงพอทำก็ติว่าไม่ดีคือมันเป็นนุ่นไงไม่คนเราจะไปติกันเลยอคนเราเฮ้แต่ตอนที่นุ่นไม่ทำอ่ะเหนียงเยอะมากเข้ามาพิมกี้ย่ะทิ้งไว้เงี้ยแล้วก็ไป <laughs> เหนียงเยอะมากทังสองชั้น พอเราไปแก้ปุ๊บไม่ดีก็เพราะว่ามันเป็นนุ่นไงไม่หรอมันเป็นนุ่นคนที่พูดไม่ดีเนี่ยพี่เอาส่วนไหนมาตัดเศษว่ามันไม่ดีแล้พที่ดียังต้องถามด้วยว่าเอาโซนไหนมาตัดเคือมันไม่ดีทุกคนในเนี้ยถ้าเขาแบบเขามาดูตั้งแต่แรกเขาจะรู้เลยว่าเออพอไม่ทําก็ติว่าสองชั้นพอทําก็ติว่า ต้องใช้เวลา,าการฝ่ากรรมมากจริงดกดกกอือก็หนูก็ไม่ได้แล้วหนูก็โอเคแล้วแต่พอทุกอย่างมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วการศ่ายกรรมอ่ะเราคุยกันคุยกันไรแล้ววะเด็กน,นี่เมย์แล้วเขาก็กลับมาทันหาเขาร้องไปยังฮะเขายังไม่มาเราส่งมา

เร็จทั้งหมดนี้ก่อนนะเซ็จทั้งหมดนี้ก่อนโอเคทุกคนไลวก็ควร้องเพลงแทนแล้วมาแบบใส่แบบว่าใส่ผ้ากันเปื้อนขึ้นมาร้องเลยอะ ้มันเปโอกาสที่คจหัวใ,ใช่แล้วถ้าได้แบบสีม,นนม,มันแล้ไม่ได้แต่แฟนเราเราไม่ลงด้ยเราดีเลยมากเลย อีกทีเดนส์ค่ะเอนส์ทเดนส์ติดติดเอ่อป่วยกระทันหัน